นี่ทุกคน อันนี้คือต้นเชอรี่ ได้เห็นตามที่ฝันแล้วอะ ก็คือแบบว่าอยากเห็นมากๆเลย อยากรู้ว่ามันเป็นยังไง เคยทดลองปลูก โอ้โห นี่แบบข้างบนนะลูกดกมากเลยอะ แล้วก็ตายหมด ยังไม่ทันงอกเป็นเมล็ดเลยอะ เออ แต่ว่ามันไม่ใหญ่เนาะ มันก็ไม่ใหญ่ อันนี้ลูก อันนี้ลูกมันไม่ใหญ่นะคะ ลูกมันเล็กๆใช่ไหมใช่ไหมลูกมันเล็กๆ น่ารักดีเดี๋ยวไปดูตรงอื่นบ้างดีกว่าว่ามันมีต้นอะไรมั่ง มีผลไม้ที่เราไม่ ไม่ค่อยได้เห็น ไม่ค่อยได้ไม่ใช่ไม่ค่อยได้เห็น ไม่เคยเห็นเลยแหละ เออ นี่ต้นอะไร อันนี้เหมือน นี่เหมือนแอปเปิลเนาะ แต่ไม่มี ไม่มี ไม่มีดอก นี่เข้าไปงี้นี่งูจะกัดฉันไหมเนี่ย <laughs> อืม เยอะแยะเลย นี่เหมือนต้นมะขามเลยอ่ะ ไม่เอาจะไม่กล้าเข้าไป